คางตกคางห้อยคางย้อยปล่อยไว้นานไม่ดีแน่ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะพามาดูเคสขูดฟิลเลอร์คางนะคะ พร้อมทำตาสองชั้นนะคะ ใครที่ฉีดฟิลเลอร์มานะคะ แล้วคางเป็นก้อนต้องขูดออกเท่านั้นนะคะ ถึงจะสวย ก่อนอื่นหลังจาก consult เสร็จนะคะ เราก็จะพาเข้าห้องเพื่อทำการวัดรูปตาสองชั้นก่อนนะคะ ว่าหลังทำเสร็จทันทีแล้วรูปตาจะออกมาเป็นอย่างไร และเราก็วัดคางด้วยนะคะนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าในวิดีโอนะคะ คุณลูกค้านะคะ ฉีดฟิลเลอร์มาแล้วนะคะ ประมาณ 3 ปีเนาะแล้วก็คางดูเป็นก้อนดูตุยๆอะค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นก้อนไม่รับกับ กรอบหน้านะคะ และหลังทำเสร็จทันทีนะคะ จะเห็นได้ว่าคุณหมอนะคะ เอาฟิลเลอร์ออกไปค่อนข้างเยอะเลย คางที่เป็นตุยๆเป็นก้อนตอนแรกตอนนี้คือหายไปแล้วนะคะ คางดู V shape ขึ้นดูละมุนขึ้นรับกับใบหน้าส่วนตาสองชั้นนะคะ ก็รับกับใบหน้าสุดๆ ใครที่มีปัญหาเคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วอย่าปล่อยไว้นานนะคะ ทุกคนไม่ดีแน่ๆ อันนี้เป็นสารที่คุณหมอขูดออกมานะ